อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านพี่น้องที่รักเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นรายการที่ว่าเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นเรื่องเล่าจากพระวจนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวันนี้เสนอเรื่องแรกบทแรกนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับชายสามคนที่ติดอยู่ในถ้ำ ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านในปรากฏเรื่องเล่านะครับว่ามีชายสามคนนั้น ได้ออกไปสู่ ในป่าแห่งใหญ่ และขณะที่เขาได้ทำการเดินทางนั้นได้มีฝนนั้นตกโปรยปรายอย่างหนัก มาและทำให้ชายสามคนนั้นได้เข้าไปหลบอยู่ณถ้ำแห่งหนึ่ง พอชายสามคนนั้นเข้าไปอยู่ในถ้ำแห่งนี้นั้นน่ะ ได้เกิดมีก้อนหินก้อนใหญ่ลงมาปิดปากถ้ำ ลงมาปิดปากถ้ำและส่งสุดท้ายว่าชายสามคนนั้นออกมาจากปากถ้ำไม่ได้ ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน ต่อมาหนึ่งในสามคนนั้นได้พูดออกมาว่า ไม่มีใครเล่าที่จะช่วยให้เรานั้นได้ออกจากถ้ำแห่งนี้ได้ ไม่มีใครเล่าที่จะทำให้หินนั้นเคลื่อนย้ายออกมาได้ นอกจากเป็นพระ บัญชาใช้เป็นคำสั่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่ให้พวกเรานั้นทำการขอดุอาต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยการระบุอามัลอิบาดะห์ในการขอดุอา พอชายทั้ง อีกสองท่านนั้นได้ยินเสียงนี้ มีชายคนหนึ่งจากชายทั้งสามท่านนั้น พูดออกมาว่ายาอัลลอฮ์ โอ้อัลลอฮ์จ๋า ฉันนั้นมีพ่อแม่ที่อยู่ในบ้านของฉัน และมีอยู่คืนหนึ่ง ฉันได้ออกจากบ้านเพื่อไปหาไม้ฟืนในป่าใหญ่ กลับมา ฉันก็มารีดนม เพื่อที่จะให้พ่อแม่ของฉันนั้นได้กินได้ดื่มก่อนนอน แต่สุดท้าย พ่อแม่ของฉันนั้นได้หลับแล้ว ชายคู่นี้ก็ไม่กล้าที่จะปลุกพ่อหรือปลุกแม่เพื่อที่จะมาให้ดื่มนมก่อนที่จะทำการนอน จนเขานั้น ได้รอให้ถึงซุบฮี พอถึงเวลาซุบฮีนั้นน่ะ พ่อและแม่ของเขาได้ตื่นเขาก็เอานมที่เขาได้เตรียมไว้ เอามาให้พ่อและแม่ของเขาได้ทำการดื่ม เขาบอกว่าฉันนั้นน่ะไม่ได้นมเนี่ย ที่รีดมาจากสดๆนั้นน่ะไม่ได้ให้ใครเลย ไม่ได้ให้ใครดื่มเลย คนที่จะดื่มนั้นต้องรอที่จะดื่มหลังจากผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของฉัน พอสิ้นสุดจากการขอพรนี้ หินที่ปิดอยู่ปากถ้ำนั้นก็ทำการขยับออก แต่ ชายทั้งสามคนก็ไม่สามารถที่จะ ออกจากถ้ำได้ ต่อมา ชายอีกหนึ่งท่านจากในสามท่าน ก็วิงวอนต่อเอองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า เมื่อฉันนั้นยังเป็นวัยรุ่น เมื่อฉันนั้นยังเป็นหนุ่มเป็นแน่น ฉันนั้นได้หลงรักรักสาวอยู่หนึ่งท่านซึ่งเป็นญาติของฉัน แต่ผู้หญิงคนนั้นกลับ ปฏิเสธความรักของฉัน มีอยู่วันหนึ่ง หญิงผู้นี้นั้น ได้เดือดร้อน ที่ต้องการจะใช้เงิน ตามตัวบท ถ้าผมจำไม่ผิด ข้าต้องการใช้เงินประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบดินาร์ หญิงผู้นี้ก็มา ทำการขอยืมกับชาย ที่ติดอยู่ในถ้ำ ชายผู้นี้ก็พูดออกไปว่า ฉันนั้นสามารถที่จะให้ท่านผู้หญิงคนนี้ยืมได้ แต่ ท่านนั้นจะต้องมาหลับนอนกับฉัน หญิงผู้นี้ที่เป็นผู้ที่ร้อนเงินนั้นน่ะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ร้อนเงินก็ตอบตกลงไปว่าฉันนั้นยอมที่จะนอนกับท่าน โดยที่มีการร่วมเพศสัมพันธ์ พอถึงเวลาตกเย็น ชายผู้นี้กับหญิงผู้นั้น ก็จะเข้ามานอนด้วยกัน ทางด้านผู้ชาย ก็ที่จะเริ่มที่จะทำปฏิบัติการ หญิงผู้นี้ก็พูดออกมาว่า บังจ๋า บังไม่กลัวกับบาปที่บังกำลังจะเกิดขึ้นหรอ บังไม่กลัวกับบาปที่บังนั้นจะทำการซินากับฉันหรอ ความรักของบังที่มีให้ฉันนั้นมันไม่ใช่ที่รักแท้ เพราะว่ารักแท้นั้นมันต้องเกิดขึ้นจากการหลังนิกะห์ ชายผู้นี้พอได้ยินคำพูดจากหญิงสาวก็เกิด คิดตกอยู่ในใจ ก็เลิกล้มในการที่จะมีการมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนี้ เลยกล่าวขอตอบัตตัวจากเอองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอหลังจากชายผู้นี้นั้น ได้ทำการวิงวอนต่ออัลลอฮ์ด้วยกับการประกอบอามัลอิบาดะห์ หินที่อยู่ปิดปากถ้ำนั้น ก็ทำการเลื่อนออก แต่ หินเลื่อนออกนั้น ยังไม่ทำไม่สามารถที่จะทำให้ ชายทั้งสามท่านนั้นออกจากถ้ำได้ และต่อมายังเหลือชายอีกหนึ่งท่าน ชายอีกหนึ่งท่านที่ติดอยู่ก็วิงวอนต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โอ้ยาโอ้ยาอัลลอฮ์ ฉันนั้นเมื่อก่อนเคยมีฉันนั้นเคยจ้าง คนหนึ่งคนมาทำงานให้กับฉัน ฉันเคยจ้างเขามาแต่เขานั้นน่ะ จากฉันไปโดยที่ฉันนั้นไม่ได้จ่ายเงินทดแทนให้กับเขา ฉันเลยเอาเงินที่ฉันนั้นจะต้องจ่ายให้กับ ค่าแรงเขาอะเอาไปทำการซื้อแพะ ซื้อแกะ เอามาเลี้ยง โดยการมีแพะมีแกะมีอูฐมีวัว ต่อมากิจการที่เกี่ยวกับบรรดาสัตว์ทั้งหลายก็ทำการเติบโตมีเป็นร้อยเป็นพันตัว กลับมาอยู่วันหนึ่งชายผู้นั้นกลับมาหากับคนที่จ้างแรงงานว่าฉัน มาขอเงินค่าแรง ที่ฉันนั้นได้เคยทำมา ชายผู้เป็นนั้นก็บอกว่าท่านจงมองไปทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นแพะเป็นแกะเป็นอูฐเป็นวัว ทั้งหมดนี้คือค่าแรงของท่าน ชายที่มาจะมาเอาค่าแรงนั้นได้บอกกับชายผู้นี้ว่าท่านอย่าโกหกฉันเลย ท่านอย่าหลอกฉันเลย ชายผู้เป็นเจ้าของเงินเจ้าของแพะนั้นก็บอกว่าฉันไม่ได้โกหก ทั้งหมดนี้ฉันได้เอาเงินจากที่ฉันจะให้ท่านนั้นน่ะ ไปทำการซื้อแพะซื้อแกะและเจริญเติบโตขึ้นมา พอชายผู้ที่จะมาเอาค่าแรงได้ยินก็นำแพะนำแกะนำอูฐทั้งหมดนี้ กลับไปยังของตัวเองทั้งหมด ทันใดนั้น หินที่ปิดปากถ้ำนั้นก็ได้ทำการเลื่อน จนทำให้ชายสามท่านนั้น ออกจากปากประตูถ้ำอย่างแน่นอน ออกจากปากถ้ำได้อย่างปลอดภัยออกจากปากถ้ำได้อย่างสมบูรณ์ ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน บทสรุปในเกี่ยวกับหะดีษที่นำมาวันนี้ บทสรุปเกี่ยวกับพระวจนะที่ผมนำมาบอกกับบรรดาพี่น้องโดยสรุปนั้น โดยที่ย่อมาเป็นที่เข้าใจง่ายๆนั้นว่าการที่เรานั้นจะทำการขอดุอาต่อเอองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เรานั้นวิงวอนด้วยกับการตะวัสซุลวิงวอนด้วยกับสิ่งที่เรานั้น จะเป็นสิ่งที่เรานั้นได้กระทำขึ้นมา ประการที่สองคือ การที่เรานั้นได้ทำความดีต่อพ่อแม่ ประการต่อมาคือเรานั้นได้รำลึกถึงว่าการทำซีนานั้นเป็นผิดเป็น หลักการผิดต่อหลักการของอันอิสลาม และสุดท้ายประการสุดท้ายที่พูดมาในชายคนที่สามนั้นก็คือการที่เขานั้นมีอามันนะ เขานั้นไม่ได้คดโกงเกี่ยวกับในเรื่องของค่าแรงของลูกจ้างของเขา อันนี้เป็นบทสรุปต่างๆที่ผมจะมามอบให้กับบรรดาพี่น้องใน อี พี แรกอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราจะต่อกันในเรื่องของพระวจนะในบทที่สองอินชาอัลลอฮ์เราจะพบกันทั้งห้าสิบพระวจนะ ของที่มีมาในรวบรวม ในคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์